สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube วรนุชนะคะ วันนี้มาเปิดแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยค่ะ วัดโฆสิตารามนะคะ จังหวัดชัยนาทค่ะ ลำดับแรกก็จะเป็นรูปถ่ายครึ่งองค์ปี 50 นะคะ รูปถ่ายครึ่งองค์ปี 50 ค่ะ อะคริลิกนอกนะคะ ภาพอะคริลิกนอกค่ะ ปี 50 1,400 บาทค่ะ รูปถ่ายครึ่งองค์อะคริลิกนะคะ ภาพอะคริลิกค่ะ ปี 50 นะคะ 1,400 บาทค่ะ ต่อมาก็จะเป็นรูปถ่ายนั่งอธิษฐานจิตปี 52 นะคะ ปี 52 450 บาทค่ะ รูปถ่ายนั่งอธิษฐานจิตปี 52 ค่ะ อันนี้ปี 52 นะคะ 450 บาทค่ะ ปี 52 ค่ะ แล้วก็จะมีรูปถ่ายนั่งกระดาน นั่งกระดานป้ายเหลืองปี 52 นะคะ นั่งกระดานป้ายเหลืองปี 52 1,700 บาทค่ะ ป้ายเหลืองนะคะ 1,700 บาทค่ะ ปี 52 ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ปี 52 ป้ายเหลืองค่ะ แล้วก็จะมีนั่งกระดานภาพสีนะคะ ปี 52 เหมือนกันค่ะ ปี 52 ภาพสี 900 บาทค่ะ ภาพสีนะคะ ปี 52 900 บาทค่ะ มีจีวรปั๊มตราวัดนะคะ ด้านหลัง ภาพสีนะคะ ปี 52 900 บาทค่ะ ต่อมาก็จะเป็นรูปถ่ายยันต์คู่นะคะ มงคลถาวรนะคะ ปี 55 ค่ะ ปี 55 บานละ 350 บาทค่ะ รูปถ่ายยันต์คู่ค่ะ มงคลถาวรนะคะ ปี 55 ค่ะ บานละ 350 บาทค่ะ ปี 55 นะคะ รูปถ่ายมงคลถาวรปี 55 บานละ 350 บาทค่ะ ลำดับต่อมาจะเป็นรูปถ่ายดวงแก้วสีวลีนะคะ ดวงแก้วสีวลีแบบกรรมการค่ะ แบบกรรมการสร้าง 400 บานค่ะ มีปั๊มยันต์สอง ปั๊มยันต์ซ้อนนะคะ อันนี้แบบกรรมการค่ะ สร้าง 400 บานค่ะ แบบกรรมการ ปั๊มยันต์ซ้อนนะคะ เลี่ยมสวยๆ อย่างนี้เลยค่ะ ดวงแก้วสีวลีปี 63 ค่ะ แบบกรรมการสร้างเพียง 400 บานค่ะ 1,000 บาทค่ะ พร้อมกล่องนะคะ ปี 63 มีกล่องนะคะ แล้วก็จะมีแบบธรรมดา อันนี้สร้าง 2,000 บานค่ะ สร้าง 2,000 บาน 700 บาทค่ะ สร้าง 2,000 บานนะคะ เลี่ยมอย่างสวยงาม เลี่ยมให้เรียบร้อยค่ะ เลี่ยมเก็บให้เรียบร้อย 700 บาทค่ะ ดวงแก้วสีวลีปี 63 นะคะ ดวงแก้วพระสีวลี ปี 63 วัดโฆสิตารามค่ะ 700 บาทค่ะ สนใจรายการไหนแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ 0873714296 ค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แปะลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ สามารถแอดไลน์มาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ